ดันประโยคาวิจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะขอนำพรหมิหารสี่ในพระกรรมฐานสี่สิบมาแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับพรหมิหารสีน่นี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงสอนไว้เพื่อแก่รมโทสะละพยาบาทด้วยว่า อารมณ์โทสะและพยาบาทนี้เป็นเครื่องทำลายล้างความดีที่องค์สมเด็จพระจินสีเรียกว่าไฟประการหนึ่งหรือว่ารากาโทสะขี้ไฟก็โทสะเป,เป็นเหตุสร้างความเรร้อนป <c oughs> ต่การบั่นทอนความสุขความเจริญของตนว่าคนใดถ้ามีโทสะความโกรธ มีเกิดขึ้นความทุกข์มันก็เกิดทุกตรงไหนก็คือทุกตรงที่เรียกว่าปรารถนาคิดจะหักล้างทำลายเขาอารม์อย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อไรความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็เกิดความไม่สบายกายก็คิดเมื่อเราคิดจะหักล้างเขาก็ใช้สมองคิดวางแผน ตอนวางแผนนี่ต้องใช้อารมณ์มากดีไม่ดีก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเอาอะไรดีกันไม่ได้เลยเมื่อมันกินไม่ได้หรือว่านอนไม่หลับคิดมากนอนไม่หลับก็เลยกินไม่ได้ความไม่สบายกายมันก็เกิดไม่เกิดเพราะใายความไม่สบายใจเป็นอารมณ์เป็นทุกข์ถ้าอารมณ์อย่างนี้ไม่สามารถจะยับยั้งได้ไปทําอันตรายบุคคลอื่นเข้า รู้ว่าไปทําสิ่งที่ไม่พอใจเกิดแก่บุคคลอื่นเราก็กลายเป็นคนมีศัตรูราวนี้ก็มีทุกข์หนักจะนั่งก็ไม่สบ,บายจะนอนก็ไม่สบ,บายจะหลับก็ไม่สบ,บายจะตื่นก็ไม่สบ,บายจะไปไหนก็ไม่เป็นสุขพเพราะเกรงว่าบุคคลที่เป็นภยัยที่ที่เราไปสร้างศัตรูไว้เขาจะทําอันตรายกับเราเป็นอันว่าเราหาความสุขอะไรไม่ได้ นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นว่าความโกรธความย่ำบาดเป็นเครื่องบันทอนความดีนี่เประการหนึ่งคนที่มีความโกรธความย่ำบาดเป้าน,นีแก่เร็วเพราะว่าความโกรธความย่ำบาดมีความเล่าร้อนเผาผานผลาญจิตใจทำให้ร่างกายสุดโทมโทรมเมืม่อความคิด อารมณ์พุ่งสัน้นพุ่งพล่านคิดอยากจะทำร้ายคนอื่นทำให้ร่างกายโทมนี่อย่างหนึง่งนี่บรยการหนึ่งโทมทั่าโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนเพคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับโรคภัยมันก็เบ,เบียดเบียนนี่อย่างหนึง่งนีบริการหนึ่งก็โทมเพราะถูกคนอื่นทำร้ายร่างกาย ที่บริการหนึ่งเมื่อไปทำร้ายร่างกายเขาเขา้าไปทำอันตรายเขาเขา้าเจ้าหน้าที่จับได้เราก็โสมเขา้าคุกเขา้เขาตารางคราวนี้โสมทั้งกายโสมทั้งใจโสมทั้งทักษทรัพย์สินโสมทั้งความสุขรวมความว่าไม่มีอะไรเป็นความดีเมื่ออยู่เป็นสรภาพเรามีศัตรูมากเราก็ไม่มีความสุขถูกเขาจับไปค้งไว ว่อาศัยที่เราสร้างศัตรูไว้มากเราก็ไม่มีความสุขหรือว่าเมื่อทำร้ายเขาได้แล้วหนีหลบภัยจากการติดตามของพวกพ้องญาติพี่น้องของเขาก็ดีหนีจากเงื้อมมือของกฎหมายก็ดีเราก็ไม่มีความสุขรวมความแล้วไม่มีอะไรเป็นความสุข เมื่อเหตุปัจจัยมันไม่เป็นเหตุไม่ไม่เกิดความสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหาวันีคือพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบรารมีมาก็ต้องการจะทรงเคราะห์ให้คนสัตว์โลกและคนโลกทั้งหมดมีความสุขแต่ถ้ว่าการสงเคราะห์ของพระองค์นี้จะมีใครรับการสงเคราะห์หรือไม่นั้นเป็นเรื่องของบุคคลผู้รับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปทรงบังคับ ทรงตัดไว้เสมอว่าอาคาตาโรตถาคตาตัดว่าตถาคตนะคือพระองค์ได้แต่เพียงผู้บอกเท่านั้นคือว่าได้แต่บอกบอกแล้วจะทําตามและไม่ทําตามก็ตามใจไม่มีการบังคับเพราะพุทธศาสนาไม่คับแคบมีใจกว้างหอให้ทำตามก็ตามใจไม่ทำตามก็ตามใจไม่เคยขัดคอใคร นี่ความจริงมันยกย่องาศาสนานี้ว่าดีกว่า,าศาสนาอื่นแต่ว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นาศาสนาอื่นก็อาจจะมีใจกว้างขวางเช่นเดียวกันนี่ต่อมามองค์สมเด็จพระสงทันเห็นว่าความโกรธความเยียบาศเป็นการนดรอนความดีเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุขตายไปแล้วก็ไม่มีความสุขแต่ความจริงเรื่องตายไปแล้วมันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เรามาคิดกันในด้านปัจจุบันดีกว่าว่าเอาเมื่อเวลาอยูมีความสุขตายไปแล้วมันจะสุขจะทุกข์ก็ช่างมันถือว่าเสมอว่าวันนี้เราเป็นคนดีเราหาปัจจัยเกิดความสุขในวันนี้สุขก็คุยความเมตตาปราณีเพื่อกูลทงเคราะห์ซึ่งกันและกันวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่ต้องเป็นห่วง ถือวันนี้และเวลานี้เดี๋ยวนี้เป็นสำคัญดีไหมที่แนะนำพวกท่านอย่างนี้บรรดาท่านนักปร์ทินหลายเห็นว่าผิดไหมเนี่ยเป็นการคัดค้านพระธรรมคำสอนอรของ,องค์สมเด็จระธรรมสามิตรหรือเปล่าความจริงถ้าจะบอกว่าคัานก็ยอมรับแต่ว่าเนื้อแท้เขงจิตไม่ได้คิดว่าจะค้น เห็นว่าคนทุกคนะสัาว์ที่เกิดมานี่มีแต่ปัจจุบันอดีตอนาคตในอารมณ์ของจิตไม่มีการเวลามันมีแต่อารมณ์ของจิตเราไม่มีอดีตอารมณ์ของจิตเราไม่มีอนาคตเราลงช่วยกันไม่ได้ใช้ว่าความรู้สึกท่านบนีณฑ่ตรมีความรู้สึกขึ้นในขณะนั้นมันเป็นอดีตและวมาเป็นปัจจุบันหร้วเป็นอนาคต ต้นปีเราคิดอย่างนี้ปลายปีเราคิดอย่างนี้แต่อารมณ์ที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นอดีตและอนาคตมันเป็นต้นปีแล้วเป็นปลายปีแล้วมไม่รู้ว่าพอสอนนี้พอสอนหน้าพอสอนที่แล้วมาความจริงความรู้สึกของคนมันมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความรู้สึกในปัจจุบันของร่างกาย มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอนี่เป็นความรู้สึกเมื่อวานนี้นี่เป็นความรู้สึกเมื่อเดือนก่อนนี่เป็นความรู้สึกเมื่อปีก่อนขนาดนั้นที่มันหนาวก็ดีมันร้อนก็ดีมันป่วยก็ดีมันแข็งแรงก็ดีมันเดี๋ยวนี้หร forward, หือว่าเมื่อเดือนก่อนปีก่อนรวมความว่าความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์นี่มันเป็นปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้ ฉะนั mm ้นถ้าหากว่าเรารักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้เป็นปกติเดี๋ยวหน้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะมันไม่มีเกิดลืมตาขึ้นมาวันนี้ก่อเดี๋ยวนี้อยู่ไปถึงวันหริอบ่ายมันก่อเดี๋ยวนี้เย็นค่ามันก่อเดี๋ยวนี้รุ่งขึ้นถ้าลืมตาขึ้นมาใหม่มันก็เดี๋ยวนี้รวมความว่าเราก็รักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้ตลอดเวลาหมดเรื่องกัน ในความดีเดี๋ยวนี้ทํำยังไงในพรมีหารสี่มีสี่อย่างคือว่าท่านบอกว่าไอ้สี่อย่างนี่เป็นปัจจัยของความสุข <c oughs> ถ้าใครทําได้ถึงที่สุดแล้วสารลมได้ถึงที่สุดก็ชื่อว่ามีความสุขถึงที่สุดที่สุดตรงไหนที่สุดก็คือหมดความทุกข์ไปเลยขึ้นชื่อว่าอารมณ์ของความทุกข์ไม่มีนี่จะพูดให้ฟัง อันดับแรกเอากันเบาๆก่อนขนาดเบาๆเราทำความรู้สึกเมื่อเสมอว่าเราจะรักคนอื่นและสัตว์อื่นเสมอได้รักตัวเรานี่แบบเบาๆไม่ใช่แบบหนักๆลืมมาขึ้นแต่แต่ตอนเช้าจนกว่าจะหลับไปใหม่ตื่นไม่ใหม่นะตื่นเช้าตื่นดึกตื่นสายอะไรก็ช่าง พอลืมตาจากการตื่นขึ้นมามีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งหมดในโลกคนและสัตว์ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นศัตรูสำหรับ,บเราเรามีความรักตัวเราชั้นใดเราก็จะรักบุคคลอื่นเท่านั้นเหมือนกันเราไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายเราเราก็ไม่ทำร้ายคนอื่น เราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขมมโมยทรัพย์สินของเราเราก็ไม่ลักไม่ขมมโมยทรัพย์สิสขอนของบุคคลอืน่นเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งความรักของเราเราก็ไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมาโกหกมดเท็จพูดคำยาพูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมเราให้แตกเ่ากันไม่ใช่วาจาสำราดเราก็ไม่ทำอย่าง,น,องอนั้นแก่คนอื่น เราไม่ต้องการให้มีความเราไม่ต้องการดื่มน้ำเมาหรือยาเสพติดหรือสิ่งที่ทำลายประสาทให้เกิดความระมัดให้ประสาทมึนเมาไรสติสัมปชัญญะเราก็ไมย่ยุให้ชาบ้านทำแบบนั้นใจของเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็ทำด้วยเจอหน้าใครก็ยิ้มตลอดเวลา เห็นหน้าใครก็คิดว่าคนทั้งหมดเขาเป็นมิตรที่ดีสำหรับเราเขากับเรามีอารมณ์เสมอกันเพื่อต้องการความรักเราต้องการความรักเขาก็ต้องการความรักฉะนั้นเมื่อเราพบหน้าเขาเราก็แสดงความรักด้วยความจริงใจให้ปรากฏเมื่อการเป็นอย่างนี้เจอเราเห็นหน้าใครใครเขาก็ยิ้มขอโทษเราก็ยิ้มให้แก่คนทุกคน เห็นก็คนที่มีวัยสูงกว่ามีคุณวุฒิสูงกว่ามีฐานะสูงกว่าแล้วก็ใช้อภัจาย,ยนก,กรรมยกมือไหว้ทำความเคารพตามประเพณีอาการอย่างนี้ท่านลองคิดดูว่าม่แป็อาการของความสุขหรืออาการของความทุกข์พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าวันโกปฏิวันัป,ป,ปฏิวันทนังผู้ไหว้ยังไม่ได้ไหว้ตอบ บูชาลาบเตบูชางราบูชาเขาเขาก็บูชาตอบนี่ถ้าเรายิ้มให้เขาแล้วเาขายิ้มให้เราแล้วไม่ถ้ามันยิ้มยากเราก็ยิ้มบ่อยๆยิ้มแค่ยิมย้มม,มันเข้าไว้ในที่สุดมันก็ต้องยิม้ม <c oughs> <c oughs> เราก็มานั่งวัดใจของเราการปฏิบัติธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าต้องเอาใจาของเราเป็นเครื่องวัด ว่าถ้าใครก็เห็นเราเขายิ้มนี่เรามีความรู้สึกยังไงมันชุ่มชื่นใจได้ว่าอยากจะฆ่าคนยิ้มเสียตายถ้าเขายิ้มในความจริงจริงใจยิ้มในความมิสเสน์เราก็แหมล้วความเกือบจะโดดจะโดดเข้าไปกอดไปรัดฟัดเปลี่ยงให้มันสมกับความดีของเขานี่ความรู้สึกอัตมาเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าความรู้สึกของบรรดาท่านนั้นหลายเป็นยังไงเนี่ยแต่มาไม่ทราบถ้าไม่รู้ที่พูดนี้ไม่เกี่ยวกับมณงคนอื่นเกี่ยวกับอางมณ์คนพูดอย่างเดียวอันนี้ถ้าว่าเรารักเขาเขาไม่รักเรามันก็แปลกแต่ก็มีเหมือนกันคนบ้าบ้าบอในโลกนี้เขาพยาหามได้คนอื่นใดที่เขาสร้างความดีให้ก็สร้างความชั่วเช่นพระเทวทัตเป็นต้น แต่คนประเภทนี้มีน้อยเราจะสนใจให้มากนักเราทำความดีของเราทำสร้างเมตตาจิตที่คิดอยู่ในใจแล้วก็ปฏิบัติในความรักด้วยช่วยเขามีความสุขคนทั้งเะ็เลวแสนเลวยังไงต่อไปมันก็ทนไม่ไหวทนดีไม่ได้เมื่อทนดีไม่ได้ใจเขาก็ต้องมีความรักสักวันหนึ่งแต่เราจะหวังผลตอบแทน เราต้องการอย่างเดียวคือสร้างความรู้สึกของใจเราให้เป็นสุขเราถือว่าเรามีความรักในบุคคล,ลอื่นสัตว์อื่นไม่ทำอันตรายเขาเรามีความสุขใจแต่ผลอันนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเองเรายการที่สององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าบอกกรณาสงสารรักเราไม่พอยังสงสารด้วย หาทางช่วยเหลือตามกำลังปัญญาตามกำลังทรัพย์ตามกำลังกายเท่าที่จะมีอยู่เห็นใครมีทุกช่วยให้มีความสุขยิ่งขึ้นเขาหิวข้าวหิวอาหารมาเราก็ให้ตามมีตามเกิดมีอย่างไรสามารถแค่ไหนช่วยแค่นั้นเอามาวัดทั้งใจเราก็แล้วกันถ้าเราได้รับความช่วยเหลือแบบนั้นบ้างเราจะมีความสุขได้ไม่ได้มีความทุกข์ เราจะรักคนที่ให้เราหรือว่าเราจะเกลียดคนที่ให้เราเอาใจเราปเป็นเครื่องวัดแต่ถ้าไปจจเจอคนจังไรเข้าแล้วก็ช่างเนยอย่าถือโทษโกรธเกินไปเพอเราสแสดงความดีเขาเขาไม่สแสดงความดีกับเราด้วยอันนี้ก็คิดว่าเขาเป็นเผ่าพัานธุ์ของเทวทัตก,ก็นแล้วกันเทวทัตทำกับองค์สมเด็จพระพักวันมากมายแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงโกรธ ทรงมีพระมหากุณาที่คุณบอกว่าเรารักเทวทัตเท่ากับรักราหนุลลูกชายของเรานี่เราเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเราก็ต้องทําอย่างนั้นเมื่อพระองค์ปฏิบัติมาตามนั้นเราปฏิบัติตามพระองค์เขาด่าเรายิ้มเขาว่าเรายิ้มเขาแก,แกล้งเรายิ้มผลที่สุดคนที่ทําเราเขาก็จะมีผลเช่นเดียวกับเทวทัต คือมีความเร่าร้อนในปัจจุบันและเวลาตายจากโลกนี้นั้นก็มีความเร่าร้อนในนรกแต่ว่าเราจะจะไปคิดอย่างนั้นเราคิดอย่างเดียวว่าปลีกใจของเราออกจากความทุกข์คือตั้งอยู่ในพมีหารสี่คืกอกรุณาและเมตตานี่เป็นประการที่สองกุณาและเมตตาเป็นปัจจัยในการผูกมิตร คนนายความสงสารในการเกลื่อูลกน่นสร้างเมตถีดีอารมณ์ยิ้มคือเป็นคนใจดีก็ยอมเป็นที่รักของคลส่วนใหญ่เราถือคนส่วนใหญ่เป็นสําคัญลองดูก็ได้แต่ใครไม่เชื่อในมั่นในตอนนี้แล้วก็เอาตั้งใจไว้เลยพอลืมตายมาบกวันคิดว่าวันนี้ยิ้มทั้งวันใครมาหายเป็นปกติก็ยิ้มใครเขาชมก็ยิ้ม ใครเขาทำหนีก็ยิ้มเขาใช้งานเหนื่อยก็ยิ้มใช้งานหนักก็ยิ้มลองยิ้มอย่างนี้ดูสักเดือนดูผลของความยิ้มว่ามันจะเป็นยังไงถ้าหากว่ามีคนรักน้อยเกินไปมีแต่คนเกลียดมากขึ้นแล้ว่็เลิกยิ้มได้เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีผลในข้อหนึ่งที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสว่าเกื้อกูลบรรดาสัตว หมายถึงคนและสัตว์ทั้งหมดให้มีความสุขตามความสามารถที่เราจะเพึงทำได้ไม่นิ่งเฉยไม่นิ่งนอนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเดะเห็นเขาป่วยไข้ไม่สบายมาเอาไม่มียาไม่มีความสามารถก็ช่วยไปส่งหมอ <c oughs> <c oughs> ถ้ามีอะไรพยาเกื้อกูลให้บ้างมีอาหารมีสตังให้ได้บ้างเราก็ให้ตามกำลังที่เราจะเพิ่งให้ไม่ใช่บีบคั้น ลองคิดว่าถ้าเราถูกกระทำอย่างนี้เขาบางอย่างจะเป็นยังไงเราจะรักเขาหรือว่าเราจะเกลียดเขาในการดีสามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงม,มีจิตห่อนโยนคือมีอารมณ์ไม่อิจฉาดิศีาบุคคลอื่นเห็นใครได้ดีก็ส่งเสริมความดีของเขาส่งเสริมความดีที่เ,เราพรอยินดีด้วยแต่วอย่าไปส่งเสริมเฉย ส่งเสริมใช้เฉยมันไม่ขาดทุนแต่ว่ามันไม่มีกําไรเราต้องเป็นคนหากําไรกําไรที่เราจะเพิ่งได้มันจะมาจากไหนวันเขาดีแบบไหนที่เขามีความสุขเขารวยแบบไหนที่มีความอุนหนาวฝาคั่งในทรัพย์สินเขาทํายังไงเกียรติยศเกียรติศักดิ์เขาจึงเจริญเห็นเขาเข้าพลอยไม่อิจฉาไม่อิจฉาในศเสียเขาพลอย,ยินดีด้วย แต่เทาว่าเราก็ต้องเอากำไรไม่ใช่เป็นนิสัยคนเอาเปรียบแต่ว่าต้องการกำไรกำไรที่จะเพิ่งได้นั่นยังไงแต่ก็คือมองดูเท่าว่าพิจารณาให้ดีว่าผลนิ่งความดีผลนิ่งความสุขที่เขาจะเพิ่งได้มานั้นศักดิ์ศรีที่เขาเพิ่งได้มานั่นเขาได้มาด้วยการอย่างไร วินิจฉัยที่ท่องแทนแล้วก็จะปล่อยวินิจฉั้เฉยๆยาใช้ปัญญาให้ได้ประโยชน์ย่องเอาความดีที่เขาก็ทํามาแล้วมาทาที่ด้วยมันจะจะได้ช่วยให้เรามามีความดียิ่งยิ่งขึ้นและสม่ําเสมอเขามันจะดีเท่าเขาหรือไม่ดีเท่าเขาก็ช่างแต่ขอผลความดีที่เขาได้แล้วให้มันเป็นผลของเราบ้างไม่ใช่ไปขอทรัพย์ขอสิน ออนแนววิธีการปฏิบัติปฏิบัาที่เขาทำอย่างนี้มีประโยชน์ใหญ่คนนี้ก็มีความดีอยู่แล้วก็ไม่มีใครเขาังเกียจว่าเราจะไปเย้อแย่งความดีที่เขาปฏิบัติแล้วนี่ไม่มีใครเขาว่ามีแต่คนเขาชอบใจเ้วเขาดีเราดีโลกก็มีความสุขนี่ว่ากันแบบธรมธรมดาธรรมดา ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าให้มีโุเบคาถ้ากฎข้งกรรมใดมันเกิดขึ้นถ้าพ่อจะตายแม่จะตายพี่จะตายน้องจะตายตัวเราจะตายไฟมันไหม้บานหรืออะไรก็ตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วเราระงับมันไม่ได้เป็นไปตามกฎข้องธรรมดาเราก็คิดว่าดีโอหนอมันธรรมดานะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เชียงใดที่เป็นไปแล้วอย่างนี้ก็ไม่ทำความเศร้าใจให้เกิดขึ้นมันเป็นไปแล้วกนแล้วกันไปแล้วก็หาทางสร้างความดีต่อไปเพื่อเป็นเป็นเป็นปัจจัยของความพ้นทุกข์นี่ในหนึ่งโลกกรรทำแปดเดยกันถ้ามันไม่กระทบกระทั่งใจความมีลาบเกิดขึ้นอย่าดีใจเกินไปเฉยๆไว้เพราะมีความรู้สึกว่าลาบมันจะต้องหมดไป เมื่อลาบหมดไปก็อย่าเสียใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเขาให้ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ทําความรู้สึกว่ายศถาบรรดาศักดินี้ใครเขาก็หากันได้ที่ได้มาแล้วหมดยศไปทุมเถไปก็เตรียมกายเตรียมใจเพื่อความหมดยศไว้ด้วยเมื่อยศขสูญเสียไปเมื่อไรเราก็สบายใจเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าใครเข้ามาสันเสริญเยินยอก็มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอสันเสริญกันยังไงแล้วเราไม่ได้ดีตามนั้นเราเป็นคนเลวเ<ม>ขาสันเสริญว่าเป็นคนดีเราก็ไม่ดีไปด้วยถ้าเราดีแล้วเขานินทาว่าเราชั่วเราก็ไม่ั่วด้วยคํานินทาเราสันเสริญเมื่อเกิดขึ้นเราก็เฉยแต่ไม่แสดงการปริเสธในคำสันเสริญเขาสันเสริญแล้วก็ยิ้ม เขาเมานินทาเสียดสีเราเราก็ยิ้มซะอีกมันก็หมดเรื่องกัน <c oughs> เป็นอันว่าเราสรรเสริญคนถ้าสรรเสริญเราเรายิ้มให้เขาเขาก็ปลื้มใจนี่คนที่เขามันด่าว่าเนินทาเราเรายิ้มเขาก็ช้ำใจเหมือนกันช้ำใจเพราะอะไรเพราะคำานินทาด่าว่ามันไม่มีผลนักเข้านักเข้าเขาเขาี้เกียจด,ดา่าขี้เกียจว่าทนไม่ไหวเขาว่าเลิกดา่าเลิกว่าไปเองเป็นอันว่าเขาก็แพ้ไป ความจริงสิ่งนี้ไม่ได้ทํเพื่อความแพ้เพื่อความชนะเราต้องการชนะเหมือนกันแต่ไม่ใช่ต้องการชนะคนคือชนะความโกรธชนะความพยาบาทที่พูดมานี่เป็นเพียงแค่ทำาในคำธรรมดาธรรมดาในด้านสมถะภาวนามันดีบ้างมันก็ไม่ดีบ้างมันทรงตัวไม่อยู่ถ้าอยจะทรงตัวให้อยู่จริงๆตัวท้ายนี่นีมากกว่าเบขา <c oughs> อุเบกขาเราวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปประการมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่เมื่อวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปประการในการข่มใจเพราะเรายังไม่ได้เป็นพระรหันเรายังไม่ได้เป็นพระอนาคามีไอ้ความสะดุ้งสะเทือนจากโลกธรรมมันก็มีขึ้นได้แต่เมื่อสะดุ้งวันไหวพับจับัปกดคอเขาไว้ ใจมันก็จะมีความสุขแต่มีความสุขอย่างใช้กําลังต้องเข้าประหัตประหารกันกล่ารมนั้นใช้รวมความดีเข้าประหารความชั่วถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันก็ต้องสู้กันอยู่ทุกวันทางที่ดีก็ประหารไม่ให้พินาศไปเสียเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเอาเอาเอา,เอาเบกขาตัวนี้แหละมาเป็นสังขารุเปกขาญาณสังขารุเปกขาญาณหมายความวางเฉยในขันห้าเสียทั้งหมด ถ้าเราเฉยในขันห้าได้แล้วก็เฉยในทุกเสียงทุกอย่างได้ <c oughs> ขันห้าของใครที่เราวางเฉยแล้วก็วางเฉยในขันห้าของเราด้วยวางเฉยในขันห้าของคนอื่นด้วยที่นอกจากตัวเราวางเฉยในขันห้าของสัตว์ด้วยแล้วก็วางเฉยในทุกเสียงทุกอย่างในโลกเสียด้วยเฉยที่ไหนเฉยที่ใจใจเฉยร่างกายมันจะแก่ก็เฉยแก่เรารู้แล้วว่ามันจะแก่ เมืว่าร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วยเพราะรู้แล้วว่ามันจะป่วยร่างกายของเราจะตายก็เชิญตายเพราะรู้แล้วว่าเกิดรู้แล้วว่าเกิดมาแล้วมันก็ถ้องตายถ้ามีเกิดมันก็ต้องมีตายเป็นของธรรมดาไม่สามารถจะหลีกจะเลี่ยงไปได้และต่อไปก็เฉยต่อไปอีกราคะความรักที่ชาวบ,บ้านเขาพอใจกันเราก็เฉยมาเสียไม่รักเพราะจะไปรักมันทําไมมันไม่มีอะไรจรรังย่างยืน ที่เราเห็นว่าวัตถุสวยคนสวยมันสวยไม่จริงเดี๋ยวมันก็พังมันสุดสมเราก็เฉยความโลภอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียะมั่งมีทรัพย์เหลือขนานับเราก็เฉยมัสวอีกทำไมจริงเฉยเพราะไอ้ความร่ำรวยทั้งหลายแหล,หล่านี้ไม่ได้เป็นปันจจัยของความสุขจริงๆมันเป็นความทุกตัวอย่างมีเยอะตายแล้วก็ไปไม่ได้เราก็เฉยเฉยใน้ความรวยถ้าใครเขานินทาว่าไล่ทำให้เขา กว่าสะดวงสะเทือนใจเดิมหน่ายของความโกรธเราก็เฉยมันสอีกวิทีเขาดา่าเขาว่าเขาดา่าขันห้าเขาไม่ได้ดา่าเราคือจิตไปความหลงไหลฝ่ายฝันในอามิ t h คือรูปโฉมโน้มพันเราก็เฉยมันกิดกว่าขันห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราอาศัยมันช่วคเราพังแล้วกนแล้วกันไปแล้วมันเองก็เป็นบนจจัยของความทุกข์มันไม่ได้สร้างความสุขให้แก่ใคร ในเมื่อขันห้ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขเรื่องอะไรที่เราจะไปสนใจในเมื่อเราไม่สนใจในขันห้าเราก็ชื่อว่าไม่สนใจในความเกิดเราไม่สนใจในความรักคือราคะเราไม่ La, นสนใจในโลภคือความโลภเลาไม่สนใจในความโกรธเราไม่สนใจในความหลงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่เราจะติดใจว่ามันเป็นเราเป็นของเรา อย่างนี้อารมณ์ขมันดาท่านภาษาวกขององค์สมเด็จพระพู้มีพระภาคเจ้าที่กําลังรับฟังก็ชี้ว่าเป็นอารมณ์ข้อ,อรหันเป็นอันว่าเราเจะเริญพรม,มิหารสี่เพียงอย่างเดียวก็สามารถจะทําจิตใจให้เราเข้าสู่นิพพานได้ได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านเวลาหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสิิ์ที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ผลจงมีแด่ท่านรับรับฟังสวัสดี